มาถึงแล้ว มาถึงท่านแล้ว GUS สุดยอดน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ เทคโนโลยีล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา GUS ใช้ได้นานสูงสุดถึง 60,000 กิโลเมตร อะไรนะ ฟังไม่ผิดครับ 60,000 กิโลเมตร GUS มีหลายรุ่นให้ท่านเลือกสำหรับเครื่องยนต์รอบจัด รถซุปเปอร์คาร์ รถแข่ง รถเก๋ง รถกระบะ เครื่องยนต์ธรรมดา หรือติดแก๊ส รวมถึงบิ๊กไบค์และมอเตอร์ไซค์ 4 จังหวะทุกรุ่น GUS เพิ่มกำลังให้เครื่องยนต์ ลดการสึกหรอ GUS มีประสิทธิภาพ ลดความร้อนเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี รถใช้แก๊ส ปัญหานี้ของท่านจะหมดไป อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่า GUS สุดยอดน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ไม่ได้แล้ว GUS ต้อง GUS ต้อง GUS เท่านั้นที่ทำได้ นอกจากนี้ GUS ยังมีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้สำหรับรถบัส รถบรรทุก เรือ เครื่องจักรอุตสาหกรรม ท่านสามารถใช้บริการได้ที่อู่หรือสถานบริการชั้นนำทั่วทั้งจังหวัดที่มีป้าย GUS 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 ลื่นไหล ไร้ขีดจำกัด